สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูกระตูนมีคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับผลไม้มาฝากเด็กๆกันนะคะ fruit f r u ผลไม้ strawberry strawberry strawberrypineapple strawberry. pineapple อาร์โรต์เบนานาบนานากลว้วยวอเ e r m e ม o ลอนวอเ m e l o มแตงโมงกร g r กร e อังุุนแอปเป แอปเปิ้ลออร์เรนจ์ออร์เจ์ส้มมังกอสชีมังกอสชีมังคุดแรมบุตินแรมบุตินงอ Du เรียนดูเรียนทุกเรียนลิชชี่ลิชีลิ้นจี่พักไห่ักมละกอม a n g o m ม n g o มะม่วงลองเกินลองเกินลำไย Dragon Fruit d ร a ก o n f ฟ u i t แก้วมังกรวาวะ่ะวาววะฝรัง่ง